สวัสดีครับทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ใน Construction นะครับท่านผู้ชมใครเข้ามาดูแล้วก็ ฝาก โอ้ว้าวกล้องมันไม่โฟกัสนี่หว่าฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กด subscribe เอ้ยมันกล้องมันไม่โฟกัสอะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เฮ้ยเออไอ้บ้าเนี่ย โทษทีหลักการเนาะท่านผู้ชมเนาะก็มันเป็นกล้องใหญ่นะไม่ใช่กล้องเว็บแคมมันเป็นกล้อง กล้องใหญ่เนาะเดี๋ยวผมไปเอาของก่อนนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเอาของแป๊บหนึ่ง อ่าสั่งของไปละเดี๋ยวไปเอาเลย ไป ข้างบนครับเดี๋ยวไปดูก่อนอ๋อไม่ไกลนี่มา โอ้แต่ต้องอ้อมไปทางนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไร คือ ไปครับผม ไปครับไปครับไม่มีรถวิ่งอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่มีรถวิ่งอยู่แล้วไปครับผมไปครับไปครับ ไปเลยชิวๆเลยชิวๆเลยมันชอบค้างอ่ะเวลาอัดเกมเนี้ยอุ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 ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยทางก็โล่งรถก็ไม่มีอ่ะมึงมาติดอีก ทางก็โล่งรถก็ไม่มี โอ้โห โอ้โหพระจันทร์ดวงใหญ่มากลูกพี่โอ้โหดูเมืองข้างล่างเราดิ ต้องบอกไว้เลยนะว่าเมืองข้างล่างนี่สามารถลงไปได้นะครับผมคือแบบไม่ใช่แค่ฉากนะ คือข้อดีของเขาคือนี่แหละไม่ใช่ไม่ใช่ฉากนะผมสามารถลงไปได้จริงๆไปวิ่งเล่นได้จริงๆครับผม ถือว่าโคตรดีซึ่งมีแบบว่าเป็นแผนที่ใหญ่มากๆครับท่านผู้ชมครับดูดิมีแผนที่ใหญ่มีงาน เป็นแบบว่าเกือบร้อยอ่ะโอ้โหมีงานเยอะแล้วก็มีทั้ง เอ่อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์ครับผมเฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> นะครับมีเยอะมากมายแต่ว่าตรงนี้เราก็จะขึ้นเนินนิดหน่อยนะครับผม เอาโอ้โหรถก็ไม่ค่อยมียังจะมาชนกันอีกลุงเอ้ยขับรถให้ดีกว่านี้นะอือเออเลือนครับผม เออ ดูครับโอ้โหดูหน้างานเราดีท่านผู้ชม ไม่ผมไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้มาทำงานข้างล่างนี้ผมผมงงมากเลย ซึ่งงานงานสุดท้ายมันจะอยู่ที่ไหนวะเดี๋ยวดูก่อนนะอ่าโอ้งานนี้เป็นงานงานเสริมนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่างานสุดท้ายของเจมันจะอยู่ตรงไหนปราสาทอะไรวะเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่ามันจะอยู่ตรงไหนวะ อ่าโดมมันเป็นโดมโดมอ่ะมันคืออะไรอ่ะท่านผู้ชม ผมงงมากเลยนะ อุ้ย โอ้ลุงเอ้ยทางก็ใกล้ๆอย่ามาชนกันอีกเนาะ เอออย่าเลื้อนดิลุงเอ้ยลุงนี่ชอบขับรถชนคนอะไรวะเนี่ยอือฮึ อ่าเดี๋ยวเอาซื้อของกับเจสีก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เจสี เจสีนะครับผมเจสีเจสี โอเคนะเจสีโอ้หนึ่งสองหนึ่งสองสอง อย่างละสองหมดเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้หนึ่ง หมดเลยอ่ะโอ้โหน้อยมากเลยว่ะ โหลดขึ้นรถ ป๊าบเรียบร้อยโอเค เสียงดังติ๊กนะครับผม เอาเฮ้ยโอ้ลอยโอ้ลอยมีรถมากลับรถตรงนี้ด้วยเหมือนทำให้ที่กลับรถเลยอ่ะเพราะว่ามันมีประตูข้างเดียว โอ้โทษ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  ไปครับทุกคนครับก็กลับบ้านเรารักรออยู่แล้วกันนะครับผมคือผมจำทางได้แล้วแหละเออเราไม่ต้อง เอาโอ้กดผิดกดผิดอุ้ย ผมจำทางได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับผมอ่า ไปเฮ้ยงานแรกของเราเลยนี่หว่าตรงเนี้ย งานแรกอุ้ยโอ้โหรถก็น้อยๆยังมาชนกันอีกอะไรครับเนี่ยอืม <laughs> เลือนมากๆเลย เลือนจัดเลยเลือนจัดเลย ไปครับผมไปครับ เอามืดแล้วนี่หว่าโหเห็นไฟแล้วเนี่ย มีไฟสูงปะเนี่ย อันนี้คือมันเป็นถนนที่เขาทำมาแบบว่าให้มา service นะท่านผู้ชม เหมือนมา service ท่อระบายน้ำอ่ะ โอ้เสียหลักแล้วท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยยังดีนะผมควบคุมได้ อันนี้คือคือบรรยากาศตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ไม่ไม่ประมาณนี้หรอกก็เป็นแบบนี้เลยนี่แหละ <laughs> ไม่ไม่ใช่ประมาณนี้ครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืนก็เฮ้ยก็อย่ามาอีกได้ไหม โอเค เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าไปทับ โอเค บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้เลยครับก็จะมีแสงจากสปอตไลท์นะครับส่องให้เรา เห็นสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะเอา เจ ซี บี เนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมในการไปยกของแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะเอากลางคืนไม่ได้ครับเราต้องเอาก่อนกลางวันครับผม เพราะว่าผมชอบกลางวันฮ่าฮ่าฮ่า เออเดินผิด เออไปครับผม ก็คือถ้ายกของก็ต้องใช้ เจ ซี บี นะครับทุกคนแต่ถ้าขุดก็ต้องใช้ เอ่อใช้แคทเนาะแต่ถ้ายกของสูงๆก็เดี๋ยวใช้ใช้ เจ ซี เอ้ยใช้แคทนะครับผม อืม ว่ากันไปครับทุกคน ดินเราหายหมดเลยอ่ะดินที่เราขุดขึ้นมาหายหมดเลยอ่ะ อะไรวะอะไรวะ เดี๋ยวงานนี้ถ้าเขาให้ถมท่อเดี๋ยวผมจะถมเองนะแต่ว่าที่ ผมซื้อมานี่ไม่มีท่อเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่มีท่อเลยเหรอ ก็จะมีอ่าอันนี้สองอันเนาะ อันนี้สอง อ่าสอง อันนี้ไม่ใช่นะว่ะ สีแดงสองนะครับผมมันสีแดงสอง สีแดงสองอ่ามาสองอันเลยลงสองอันไปเลยถูกหรือเปล่าอันนี้ก็อีกหนึ่งโอเค สีแดงสองนะครับ สีแดงสองอัน แล้วก็จะมีไอ้นี้อีกหนึ่งนะครับผมเป็นเหล็กเหล็กสีน้ำตาลหนึ่ง เหล็กสีน้ำตาลหนึ่งแล้วก็จะมี ไม้นะครับไม้อันไหนวะน่าจะอันนี้ละมั้ง ไม้อันนี้อีกหนึ่งอ่าโอเคเรียบร้อย จากนั้นทำอะไรต่อเทปูนเหรอ ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนเอ้ยมันสามทุ่มแล้วนี่หว่า อ่า ทำอะไรต่อวะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอ๋อเทปูนเทปูนแล้วไปเทตรงไหนอะ เดี๋ยวนะมันเทปูนตรงไหนอะ อ๋อข้างล่างโอ้โหมีที่เทปูนโอ้โหเอ้าตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ตอนแรกมันไม่มีนะครับทุกคน เดี๋ยวเอารถเทปูนเจ้าของเจ้าเดิมของเรานะครับทุกคนนะครับคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันมันสามทุ่มแล้วจอมันจะเหลืองนะครับผมผมเอาเป็นจอฟ้าก่อนอ่า จอฟ้าก็จะทำลายสายตานะครับผมจอเหลืองก็ถนอมสายตานะครับผมเลือกจอฟ้าจะได้ทำทำลายสายตา ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ คือจอจอเหลืองไว้เล่นตอนกลางคืนนะครับผมคือที่ผมอัดเนี่ยตอนกลางคืนสามทุ่มมันจะเปิดแสงผมตั้งให้มันเปิดตอนสามทุ่มนะครับอ่าจอสีเหลืองนะครับให้มันเปิดตอนสามทุ่มเปิดโดยอัตโนมัติ นะครับผม อ่าอ่า เออเอออ๋อว่าไปครับ <laughs> ว่าไป <laughs> ลัดมาเลย <laughs> เป็นไงทางที่ใกล้ที่สุดก็คือทางที่ลัด ทางที่ใกล้ที่สุดก็คือทางที่ลัดได้ เป็นไงอ่ะทางลัด นี่มีระบบปลุกเองอัตโนมัติ สุดยอดนะครับผม สวัสดีครับพี่ผมกลัวครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ คนดูชอบภายนอกหรือภายในอ่ะมุมมองอ่ะ คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เอ่อคอนช่อง construction นี่คอมเมนต์น้อยมากครับผม บางทีผมก็ไม่ว่างตอบนะโอ้โหวันหนึ่งทำสองช่องครับทุกผู้ชมครับ ก็ โยกไปโยกมาอยู่งี้แหละเนาะทุกผู้ชม เอาล่ะเอียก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 เออ เออเฮ้ยดิฟดิฟดีจังวะ ดิฟดีดิฟเล่นแม่งเลย เออเอาทุกคน ไอ้โอ้โหดูดูดูทุกคนผมดิฟโอ้ยเป็นไงเป็นไง สุดยอดไหมผมสุดยอดไหมทุกผู้ชมเออผมสุดยอดมากเลยเนาะทุกผู้ชมเออ โอ้ดูดูเขาดิฟดิโอ้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยผมจะเอาขึ้นข้างล่างหรือเอาไว้ข้างบนนี่วะ ฮะผมพูดอะไรวะเมื่อกี้อะ ผมจะเอาไว้ข้างล่างหรือจะเอาลงข้างบนดีเฮ้ย ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ผมกำลังสับสนอยู่กับคำพูด ผมจะเอาไว้ข้างบนหรือจะเอาลงข้างล่าง ฮะถูกถูกแล้วนี่หว่า นึกว่าจะไม่ถูกอ๋อโทษทีละกัน ปึ๊บโอเคทุกคนครับเราก็ยืดออกไปเลยณปัจจุบันตอนนี้เราสามารถรับได้สามงานนะทุกคนนะ อ่า ปึ๊บเอาละเทปูนกันไปเลย let's go เอาเทลงดิพี่พี่พักอะไรเนี่ยพี่พี่อย่าพักดิ พักก่อนอยากให้เธอพักก่อนยังละอ่อนยังซ่อน ลองไม่เป็น อ่ะพักก่อนพักก่อนอ๋ออย่าอย่าพักเลยพี่อย่าพักเลยโอ้โหทำงานยังไม่ต้องพักหรอก เอา คืออะไรอ่ะ อ๋อมันปิดไอ้โอ้โหอะไรวะน่ะ เฮ้ยพี่อย่าเทหกนะพี่นะของมีค่านะพี่ เออคนจนอดอยากมีมากนักหนา คุณคุณไหมคุณคุณไหมมีใครดูไปถึงตรงนี้บ้างเนี่ยท่านผู้ชมมันก็ต้องมีคนชอบบ้างแหละเนาะ construction นี่เนาะขนาดผมยังชอบเลย เออก็ต้องมีคนชอบบ้างแหละเก้าเก้า หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย อ่าเขาบอกให้เราเอารถออกนะครับโอ้โหเทอีก อ๋อไปไปอีกรอบไปอีกรอบไหม โอเคสิบนาทีแล้วเพราะฉะนั้นเจอกันใหม่วิดีโอ วิดีโอหน้าครับผม โอเคสวัสดีครับวิดีโอหน้าเจอกัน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  เอาเฮ้ยเมาส์อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย เมาส์หลอนอะไรครับเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอา เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยเอา เดี๋ยวเออไป